สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ส่องต้นไม้ผมพาคุณผู้ชมมา ดูการปลูกต้นไม้ป่านะครับ นั่นก็คือ ต้นพะยูงนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับไปปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับประเทศไทยเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ อย่างเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าภาพที่ผมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับมันช่างสวยงามซะจริง ๆ นะครับ นั่นก็คือ พะยูงนะครับมันเพิ่งออกใบมาใหม่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ใบพะยูงใหม่ๆเลยนะครับนี่ ถ้ามาดูก่อนหน้านี้สัก นะครับ เดือนหนึ่งนี่นะครับ ตรงนี้นะไม่มี ใบเลยนะครับ เพราะว่ามันร่วงลงหมดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ครับใบใหม่เขียวงามนะครับ ครับ ก็นะครับ ปลูกในบริเวณที่เป็นดงหญ้าคาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยวันนี้ผม ไม่รู้ว่าจะพาคุณผู้ชมไปได้ดูถึงไหนนะเพราะว่าผมใส่กางเกงขาสั้นมา <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายนะ แต่ว่าด้วยความที่ได้มาแล้วนะครับ มาธุระอย่างอื่นด้วยก็เลย นะครับ ขอมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แบบเต็มๆตาว่า ต้นพะยูงเหล่านี้นะครับ งามขนาดไหนนะครับ เนี่ยผมไปสัมภาษณ์มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ต้นพะยูงเหล่านี้นะครับ อายุ 6 ปีครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นพะยูง6 ปีที่นี่ สุดยอดเลยครับนี่ มือผมกำไม่รอบนะครับ สองรอบนี่ก็ไม่รอบนะสองมือผมนี่นะครับ ไม่รอบนะครับ ถือว่าใหญ่เลยนะครับ เนี่ยมีน้องมดแดงด้วยนะเห็นไหมครับนี่ มดแดงนะครับ แล้วก็มีรังนะครับคุณผู้ชมไปดูรังเก่าของมันนะครับ เบื้องบนจะมีรังที่ ทำมาจาก ใบของชุดที่แล้วนะครับ ใบชุดที่แล้วมันร่วงไม่หมดนะครับเหลือแต่บริเวณรังที่มันยึดเกาะกันไว้ด้วย ความสามารถของน้องมดแดงนะครับ ก็เลยทำให้ รังมันยังคงอยู่นะครับ นี่ครับความงดงามของต้นพะยูงนะครับ โอ้ปลูกอย่างนี้แล้วมันก็ชื่นใจนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ หรือว่าใครปลูกในลักษณะนี้นะครับ ก็ตามแต่ นะครับ ผมจะนึกชื่นชมเสมอนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ บริเวณแห่งนี้นะครับ เป็นที่เนินที่สูงนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็อาจจะมีฝนตกลงมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแบบท่วมขังตลอดนะครับทำให้ต้นพะยูงนะครับ สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับ ถ้าแบบท่วมขังน้ำขังอะไรตลอดเนี่ยนะครับ ต้นพะยูงเหล่านี้นะครับ เขาก็จะตายนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำนะ แต่ว่าตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ เนื่องจากว่านะครับ ฤดูฝนก็มีน้ำนะครับ แต่ไม่ท่วมขัง ฤดูแล้งก็นะครับเขาก็แข็งแรงอยู่แล้วนะครับไม้ยูงเป็นไม้ที่ทนแล้งนะครับคุณผู้ชม เนี่ย โอ้6 ปีครับคุณผู้ชมครับ6 ปีได้เท่านี้นี่นะ ถือว่าสุดยอดนะครับ คือไม่ต้องดูแลเอาใจใส่อะไรเลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูจากหญ้านะครับ ไม่มีการตัดการถางการถากหญ้าออกนะครับ เมื่อพ้นรอดนะครับปี2ปีแรกแล้วนะครับ พะยูงเนี่ยนะครับถ้าปลูกแถวบ้านผมอีสานเนี่ยจะ เรียกได้ว่าเติบโตปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับพุ่งขึ้นไปเลยนะครับพุ่งขึ้นสูงไปเลยเห็นไหมนี่ โอ้6 ปีนะครับ คือผมมาถูกช่วงนะคุณผู้ชมนะถูกช่วงก็คือช่วงที่มันใบมันออก นะครับใบมันออกเขียวๆนะครับ มันเป็นสีเขียวอ่อนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ดูดีมากๆเลยนะครับอ่ะอันนี้มีรังนกด้วยนะ นะครับรังนกด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีเฉพาะต้นพะยูงอย่างเดียวนะครับตรงนู้นก็จะมีต้นสักเห็นไหมครับนี่ใบมันนะ ตรงนู้นก็จะเป็นต้นยางนานะครับแต่ว่าหลักๆที่บริเวณที่ผมพามานี่ครับก็จะเป็นต้นพะยูงครับคุณผู้ชมครับเน้นๆต้นพะยูงบริเวณนี้นะครับ อาจจะบริเวณนี้ก็จะมีต้นสักด้วยหนึ่งต้นนะครับ คุณผู้ชมครับมันเดินยาก <laughs> อย่างที่บอกครับไม่ได้ตั้งใจมาว่าจะมาถ่ายตรงนี้นะครับไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมานะครับกางเกงที่ใส่มาเป็นกางเกงขาสั้นนะครับซึ่ง กางเกงขาสั้นกับแบบหญ้าที่เป็นหญ้าแบบนี้เนาะหญ้าคาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับมันจะบาดขาบางที <laughs> มันคันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะแต่เพื่อคุณผู้ชมผมจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ งามครับ เห็นแล้วสะออนครับคุณผู้ชมครับสะออนหลายๆเด้อ นี่ อ่ะดูมุมนี้บ้างครับคุณผู้ชมครับนี่ เมื่อสักครู่นี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาพที่ ย้อนแสงนะครับแต่ตอนนี้เนาะนะครับ เราถ่ายตามแสงนี่โอ้โห สวยงามสวยงามนะครับ ก็ถือว่าเจ้าของที่นะครับ แบ่งสรรปันส่วนพื้นที่ของท่านนะส่วนหนึ่งนะครับมาใช้ในการปลูกต้นไม้เป็นการวางแผนระยะยาวนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสัก มากกว่าไร่อยู่นะครับคุณผู้ชมครับมากกว่าไร่หนึ่งอยู่นะครับ กะด้วยสายตานะครับ โอ้นี่มีรูหนูด้วยครับคุณผู้ชมครับ ยังมีตัวหนูอยู่นะนี่สังเกตจากร่องทางเดินนี่ คือแต่ก่อนเนี่ยนะครับสมัยเป็นนักเรียนมัธยมนี่ผมเป็นคนที่ชอบดักหนู <laughs> พอเห็นอะไรแบบนี้แล้วมันอดใจไม่ได้นะที่จะมาแอบส่องดูนะครับแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ดักแล้วนะครับใครจะดักก็ ดักไปนะครับของผมก็ไม่ค่อยได้ดักแล้วนะครับ นี่นะครับบางทีก็ไม่อยากทำบาปทำกรรม <laughs> แต่ตอนเด็กเราด้วยความเป็นเด็กวัยรุ่นเนาะนะครับเราก็อยาก หาอาหารเองนะอาหารเองนั่นก็คือ เป็นเจ้าหนูนี่แหละนะครับ นะครับคุณผู้ชมครับใบสักนะครับ ต้นสักด้วยนะครับแล้วก็จะมี ต้นพะยูงด้วยดูใบพะยูงนะครับที่มันหล่นร่วงลงมานะครับ ไอ้พวกนี้เนาะนะครับถ้าถมกันนานๆไปนะครับโดนความชื้นโดนอะไรไปบ้างนะครับมันก็จะกลายมาเป็นปุ๋ยนะครับ พอมันกลายเป็นปุ๋ยเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่า เราสามารถที่จะ ดินนะครับ ดินมันก็จะดีเนาะนะครับ ดินมันก็จะดี หรือว่าเราจะเอาไปทำปุ๋ยนะครับ ก็ได้ หรือไม่ต้องไปทำอะไรมัน มันก็จะเป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติของมันนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ เราจะต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรนะครับ ถ้าปล่อยให้มันย่อยเองนะ ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นปุ๋ยเร็วนะครับ เราก็ นะครับ กวาดกวาดกวาดนะครับ เอาไปใส่ที่อื่นก็ได้นะ <laughs> ไปทำเป็นแบบปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรเงี้ยนะครับ ปุ๋ยพืชสดอะไรได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย ผู้ชมลองคิดดูนะครับ ถ้า ราคามันยังสูงอยู่นะครับ ไม้พะยูงที่เขาลักลอบตัดกันเนี่ยอายุ 40-50 ปีเนี่ย นะครับวันนั้นเห็นเขาตัดอยู่ที่กาฬสินธุ์มีคนลักลอบตัดเข้ามาประเมินอยู่ที่ 200,000 กว่านะครับ ต้นเดียวนะคุณผู้ชมนะอายุประมาณ 50 ปี นะครับได้ 200,000 กว่าคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมปลูกตอนอายุ 20 ปีนะครับ นะแล้วก็อายุ 70 ปีนะครับต้นไม้ก็จะ 50 ปี ครับเรายังมีชีวิตอยู่นะสมมุติเนาะนะครับ เรายังมีชีวิตอยู่ เราได้ต้นละสมมติต้นละแสนนะครับ คุณผู้ชมว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับ โหกี่บาทครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อยู่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ 2-3 ล้านนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่นี่นะครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นแถวหนึ่งก็มีหลายต้นอยู่นะครับ สวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ บางคนนี่นะครับผมไปดูงานมาที่หนึ่งเนาะเขาจะเอาไม้มาค้ำมายันนะครับ เป็นพะยูงไหหลำนะครับ ต้องการให้ต้นมันตรงนะครับ แล้วเขามีการตัดกิ่งด้านข้างออกหมดเลยนะครับ อันนั้นก็ เป็นวิธีการในการดูแลของเขานะครับ แต่ว่าสวนแห่งนี้นะครับ ปลูกแบบว่าปลูกมันเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ปลูกให้มันเติบให้มันโตนะครับ แล้วก็ระยะห่างนี่ค่อนข้างที่จะห่างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมเดาๆก่อนนะประมาณ4 เมตร แต่ฝั่งนี้ครับคุณผู้ชมครับประมาณ6 เมตรได้มั้งนี่นะครับ ผมว่านี่ เนาะครับ6 คูณ 4 4 คูณ 6นี่ก็ถือว่า เป็นระยะที่ต้นไม้นี่เขาสามารถเติบโตได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนาะนะครับ อันนี้พูดในมุมของตัวเองเนาะนะครับ ผมจะเอาต้นไม้นะครับ มาปลูกระหว่างกลางอีกแถวหนึ่งนะครับ จะเอาเป็นพวกกฐินนะครับกฐินนรงค์กฐินเทพาเนี่ยมาปลูกระหว่างกลาง เพราะว่าพวกนี้ประมาณสัก10 ปีนะครับ15 ปีผมก็จะตัดแล้วนะครับ ต้นไม้นะครับที่เป็นต้นพะยูงก็จะเติบโตต่อไปได้นะครับ เนี่ยอย่างที่สวนของผมนี่ผมก็ไปมีการไปตัดสางแล้วนะครับวันนั้นไปตัดได้10 กว่าต้นนะเอาต้นยางนาออกนะครับ เว้นต้นหนึ่งไว้ต้นหนึ่งเนาะนะครับปลูกแค่4 ปีนะครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่เต็ม4 ปีเลยหรอก3 ปีเศษนะครับ ถึงหน้าฝนก็จะครบ4 ปี นะครับ ก็ เว้นต้นหนึ่งไว้ต้นหนึ่งนะครับ ตัดออกต้นหนึ่งนะครับ ก็ จะกะว่าจะเอาต้นกฐินเทพาเนี่ยไปปลูกนะครับ เพราะว่ามันอายุมันจะสั้นกว่านะครับ ใช้งานได้เร็วกว่านะครับ เราก็จะสามารถได้ต้นไม้ใช้ได้เร็วนะครับ ยางนานี่โอ้โหคุณผู้ชมครับ30 ปี 40 ปีนี่นะครับ ค่อยจะได้ตัดได้ใช้มันนะครับ แต่ว่าพวกกฐินเทพากฐินนรงค์นี่มันจะใช้ได้เร็วกว่า ซึ่ง ผมก็อยากได้ไม้นะครับ ที่เร็วขึ้นนะครับ ก็ อยากจะลงไปนะครับ เหตุผลก็เพราะว่ามันมีต้นที่มันเกิดเองครับคุณผู้ชมครับ พอเราเห็นต้นมันเกิดเองแล้วมันโตนะครับ เราไม่ได้ปลูกแต่มันโตเองนี่ มันก็ทำให้จิตใจของเราฟูขึ้นมาว่าเอ๊ะ มันชอบพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่าต้นอันเนี้ยนะ ต้นกฐินเทพากฐินนรงค์นี่นะครับ ที่ผมว่ากฐินเทพากฐินนรงค์เพราะว่ามันทั้งสองต้นนะครับคุณผู้ชมครับ บางที่มันเกิดเองก็จะเป็นต้นกฐินนรงค์บางที่มันเกิดเองมันก็จะเป็นกฐินเทพา นะครับ ผมก็เลยว่าอ่ะ นะครับไหนๆมันอยากเกิดเองผมก็ไว้มันไว้นั่นแหละนะครับ ส่วนต้นใหม่ผมก็จะไปซื้อมาปลูกเพิ่มเติมนะครับ ในฤดูฝนที่จะถึงนี้นะครับ ก็ ถือว่าจะทำให้ มีไม้ที่หลากหลายขึ้นนะครับ ได้ไม้ที่ใช้ได้ระยะเร็วกว่านะครับ แล้วก็ ไม้ที่เรามุ่งหวังในระยะยาวนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ ชีวิตคนมันไม่แน่นอน ผมก็ไม่รู้ว่าชีวิตผมจะสั้นจะยาวขนาดไหน นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงเนาะนะครับ ผมก็จะมอบให้กับลูกกับหลานผมต่อไปนะครับ ถึงเราไม่ได้ใช้เองก็ถือว่ามอบให้กับโลกนะครับ มอบให้กับลูก มอบให้กับโลกของเรา นะครับ ก็ผมคิดอย่างนั้นนะครับอ่ะ นี่ครับ ต้นนี้อุ้ยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ผิวมันนี่งามจริงๆนะครับดูสิครับ6 ปี6 ปีโอ้โห ปลูกเถอะครับคุณผู้ชมครับ ท่านใดที่ ชอบลักลอบตัดเนาะนะครับ ลองหันเปลี่ยน แนวคิดเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ ถ้าท่านมีพื้นที่นะครับ แทนที่ท่านจะลักลอบตัดท่านมาปลูกนะครับ แล้วก็ตัดไม้ของท่านเอง ผมว่ามันจะดีมากๆเลยนะครับ ช่วยกันครับคุณผู้ชมครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ คนปลูกก็ปลูกนะครับ คนไหนมีพื้นที่น้อยก็ปลูกน้อย5 ต้น 10 ต้นก็ไม่ได้มีคนว่าอะไรนะครับ ช่วยกันนะครับ ปลูกดีกว่าไม่ปลูกนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีพื้นที่เป็นแบบหลายสิบหรือว่าร้อยไร่นี่นะครับ สามารถแบ่งบริหารจัดการพื้นที่ บางทีเราไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอกนะครับ เราปลูกอยู่ รอบพื้นที่ของเรานะครับ พื้นที่ตรงกลางเราก็ยังสามารถใช้ ทำเกษตรอย่างอื่นได้ หรือว่าทำ ลงทุนอะไรต่างๆได้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่ บริเวณกลางนะครับพื้นที่โดยรอบนะครับ เราปลูกต้นไม้บริเวณกลางก็ทำอย่างอื่นได้นะครับ อยู่ที่แนวคิดอยู่ที่วิธีการนะครับ หรือว่าจะปลูกแถวกลางอีกแถวหนึ่งนะครับ ถือว่าพื้นที่100 ไร่เนาะครับ ปลูกรอบข้างนะครับ4 เมตรคูณ4 เมตรนะครับ ต้นหนึ่ง4 เมตรต้นหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้เยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็นะครับนำเสนอนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าท่านปลูกไม่ปลูกก็ <laughs> ผมก็ได้เพียงนำเสนอเท่านั้นแหละนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย สำหรับสวนนี้นะโอ้นี่คุณผู้ชมครับรอยหนูอีกแล้วครับนี่ เนี่ยเห็นไหม หนูมันก็จะวิ่งไปทางนี้นะครับ ถ้าเป็นเด็กผมก็จะเอาบ่วงมาดักมัน <laughs> ตอนนี้ไม่ทำแล้วนะครับ อู้หญ้าคาเยอะจริงๆนะครับ คือหญ้าคานี่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่โทษนะคุณผู้ชมนะ แต่ก่อนนี่ว่าเมื่อมีการ ก่อสร้างกระท่อมเถียงนาน้อยอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะเกี่ยวไอ้หญ้าคานี่แหละนะ ไป ทำการเป็นมุงหลังคานะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะของหญ้าคานะครับ เพราะว่าหญ้าคานี่ใช้ดีๆเนี่ยได้ 2-3 ปีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โซนฝั่งนู้นนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นต้นสักนะครับ บริเวณท้ายสวนนะครับ ต้นสักนี่มันเป็นช่วงฤดูที่มันไม่ค่อยงามมันไม่ค่อยเขียวงาม ครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ มันเป็นเวลานะเป็นเวลาที่มัน ใบร่วงนะคุณผู้ชมนะ แต่งามกว่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ต้นยางนานะครับ แล้วก็ต้น นี่แหละนะครับ พะยูงนี่งามจริงๆครับ ดูยังไงก็สวยนะครับ ประทับใจที่สุดเลยนะครับสวนนี้ นะครับ พูดแล้วก็อยากปลูกอีกนะ <laughs> อยากมีต้นไม้ <laughs> นะครับนะ เห็นไหมครับ ต้นเดียวที่เราปลูกนี่มันไม่ได้แค่ต้นเดียวนะครับ มันแตกออกเป็น 3-4 ต้นเลยนะนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นก้านเป็นกิ่งออกมานี่นะครับ ไอ้สำคัญก็คือต้นไม้ก่อนที่มันจะถูกตัดเอาไปใช้งานนี่ มันเป็นประโยชน์ต่อสิ่งอื่นๆนี่แหละ อันนี้ที่ผมชอบนะ เนี่ย มดแดงนะครับ ได้มาอยู่ อันนี้เรายังไม่ตัดนะได้ประโยชน์ ลมหายใจที่บริสุทธิ์นะครับ อย่างผมยืนอยู่ใต้ร่มไม้ต้นนี้นะครับ ผมก็จะรู้สึกได้ถึงความ ลมหายใจที่สะอาดนะครับ มีความเย็นนะครับ มีออกซิเจนนะ นี่คือประโยชน์นะครับ แล้วก็ นอกจากผมได้แล้วนะครับ คนอื่นก็ได้ด้วยนะครับ ส่งออกซิเจนนี้ไม่ได้ใช้อยู่กับคนปลูกนะครับ คนไหนมาคนนั้นก็ได้ ลมพัดผ่านไปไปไหนมันก็ไปด้วยนะครับ นี่คือประโยชน์ของมันนะครับ ได้ร่มเงาได้อะไรอีกนะครับ ต่อไประยะยาวเนาะนะครับ บางคนมีหัวแนวคิดทางการค้าก็สามารถมาเปิดร้านกาแฟนะครับ เป็นพะยูงคาเฟ่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ บางผมเห็นหลายที่แล้วนะครับ ที่เป็นปลูกไม้ยางนาแล้วก็ตั้งเป็นร้านยางนาคาเฟ่นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น พะยูงคาเฟ่นะครับ คาเฟ่เงินล้านอะไรก็ว่าไปครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมเรื่องดีชาแนลขอบคุณและสวัสดีครับ